ในการเนรมิตผนังที่มีปัญหาเรื่องสีลอกร่อนให้กลับมาสวยงามเหมือนสีทาใหม่นั้นไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่รู้วิธีซ่อมสีผนังลอกที่ถูกต้อง พร้อมเลือกใช้วัสดุสีทาบ้านที่มีคุณสมบัติในการช่วยเรื่องนี้โดยตรง ซึ่งหากใครอยากรู้ว่าสีผนังลอกแก้ยังไงก็ตามมาดูกันเลยครับ ขั้นตอนการแก้ไขปัญหาคือ 1. ทำความสะอาดพื้นผิว วิธีซ่อมสีผนังลอกแบบมืออาชีพในขั้นตอนแรก ให้เริ่มจากการเตรียมผนังพื้นผิว ให้ผนังมีความพร้อมก่อนลงสี โดยเริ่มจากการใช้เกรียงขูดสีเก่าออกให้ได้มากที่สุด หรือใช้ค้อนกับไขควงปากแบนในการเซาะสีเก่าออกให้หมดก็ได้เช่นกัน จากนั้นให้ทำการเจียด้วยเครื่องขัดหน้าผิวคอนกรีต เพื่อเป็นการเปิดหน้าผิวและให้ทำความสะอาดโดยการใช้แปรงปัดฝุ่นผงออกจากบริเวณผนัง 2. เสริมความแข็งแรงด้วยน้ำยารองพื้น เมื่อเอาสีเก่าออกหมดแล้ว คุณจะต้องเตรียมพื้นผิวให้มีความแข็งแรง เพื่อเพิ่มการยึดเกาะของสีทาบ้าน ด้วยการใช้สีทารองพื้นให้ตรงตามคุณสมบัติที่ต้องการดังนี้ สีร่อนเพราะสีเก่าให้ใช้น้ำยารองพื้นปูทับสีเก่า สำหรับปัญหาสีร่อนที่เกิดจากความเก่าของตัวบ้าน หรือสีหมดอายุการใช้งาน คุณสามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ น้ำยารองพื้นปูนทับสีเก่า TOA ที่ผลิตจากอะคริลิกเรซินชนิดพิเศษ ทาลงทับผนังให้ทั่วทั้งหมด ซึ่งตัวผลิตภัณฑ์นี้มีลักษณะเป็นกาวใส ไม่มีผงสี ลดปัญหาสีลอกร่อน เป็นฝุ่นชอล์กได้ดี แถมเนื้อน้ำยารองพื้นยังซึมลึกผ่านชั้นสีเก่าได้จริง ทำให้ช่วยเพิ่มการยึดเกาะได้ดียิ่งขึ้น สีลอกล่อนจากความชื้น ใช้น้ำยารองพื้นปูนกันความชื้น คุณสามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ TOA Moisture Guard ในการซ่อมสีผนังลอกที่เกิดจากความชื้น ให้ทาลงบนผนังทั่วไป และทิ้งไว้ให้แห้ง 3-4 ชั่วโมง คุณสมบัติของน้ำยารองพื้นชนิดนี้จะช่วยป้องกันการล่อนของสีและป้องกันความชื้นที่ขึ้นมาจากพื้นดินได้เป็นอย่างดี มีลักษณะเป็นเนื้อสีขาว แทรกซึมลงผิวผนังได้ดี เพราะผลิตจากสารผสมประเภทโมนิไฟไซเลนไซล็อกเซน ไม่เพียงเท่านั้น เมื่อน้ำยารองพื้นทาไปแล้วแห้งสนิท คุณยังสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้ผนังด้วยผลิตภัณฑ์ TOA Extra Waste Primer โดยการทาลงไปให้ทั่วผนัง 1 เที่ยว และทิ้งให้แห้งประมาณ 2 ชั่วโมง ซึ่งการทา TOA Extra Waste Primer เป็นการระบายความชื้นของผนัง ป้องกันความชื้น ทำให้ผนังหายใจได้ ลดการโป่งพองของสี หรือปัญหาผนังชั้นสีลอกได้ดี 3. ขัดปรับแต่งพื้นผิว เพิ่มความเรียบเนียนในการซ่อมสีผนังลอกล่อน โดยการตกแต่งพื้นผิวด้วย TOA 102 D-Coat ทาสีรองพื้นเนื้ออะคริลิกสำเร็จรูป เนื้อครีมสีขาว ช่วยปกปิดรอยร้าวเล็กๆ รูฟองอากาศ รูพุนเม็ดทราย สำหรับจุดไหนที่พื้นผิวไม่เรียบมากๆ ให้ทำการฉาบทับได้ 2-3 รอบ และปล่อยให้แห้ง จากนั้นให้ใช้กระดาษทรายขัดสกิมโค้ท ทำการขัดเพื่อปรับผิวผนังให้เรียบเนียนมากยิ่งขึ้น และทำความสะอาดฝุ่นออกให้หมดก่อนทาสีทับหน้าในลำดับถัดไป 4. ใช้สีทาทับหน้าให้ตรงกับการใช้งาน หลังจากผิวผนังแห้งแล้ว คุณสามารถลงสีทับหน้าได้ตามปกติ โดยการทาแบ่งเป็น 2 เที่ยว ทั้งนี้เพื่อเพิ่มการยึดเกาะไม่ให้เกิดปัญหาสีร่อน พร้อมเพิ่มอายุการใช้งานของสีให้คงทนมากยิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ